คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเป็นการพบกันระหว่าง สอง ยอดทีมในสายตะวันออกครับ Cleveland Cavaliers วันนี้เปิดบ้าน Rocket Mortgage Fieldhouse หกโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับต้อนรับการเยือนของ Orlando Magic โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers เป็นโค้ชใหม่อย่างเคนนี่เอ็ดกินสันฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทได้แบบสวยหรูจริงๆครับวันนี้จะได้ดวลกับจามาลโมสลีย์ครับซึ่งฤดูกาลแล้วก็สร้างผลงานที่น่าประทับใจให้กับเมจิกครับ โดยเกมล่าสุดของ Cleveland Cavaliers เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมครับสามารถเปิดบ้านสอนบาส แอล เอ Lakers ได้ขาดลอยครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นอีวานโมบลียี่สิบห้า แต้ม ห้า รีบาวด์ครับเสริมด้วยโดนแวนมิเชลครับเจ้าสไปเดอร์แมน ยี่สิบสี่ แต้ม สาม รีบาวด์ เจ็ด แอสซิสต์เสริมด้วยเจ้าหัวฟูจาเรตอาเลนครับกดไป ยี่สิบ แต้มกับ สิบเจ็ด รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับและสุดท้ายเป็น Cleveland Cavaliers ที่เป็นทีมที่ดีกว่าในตอนนี้ครับเล่นบาสกันเป็นทีมเอาชนะเลเกอร์สได้ขาดลอย ส่วนผลงานของออร์แลนโดเมจิกในเกมล่าสุดเรียกได้ว่าน่าผิดหวังครับก็บุกไปเป็นฝ่ายขึ้นนำทางด้านชิคาโกบูลได้ตลอดทั้งเกมครับแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปแบบเหลือเชื่อครับจบไปด้วยสกอร์ เก้าสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสอง โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับยังคงเป็นเดอะแบกอย่างปาโลแบนเชโร สามสิบเอ็ด แต้ม เจ็ด รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์แต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับเสริมด้วยการ์ดตัวเก่งอย่างจาเลนซักครับมี สิบเจ็ด แต้ม หก รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์และเวนเดอร์คาร์เทอร์จูเนียร์เซนเตอร์ตัวเก่งของทีม สิบสี่ แต้มกับ เจ็ด รีบาวด์แต่สุดท้ายเมจิกพลาดท่าไปแบบน่าเสียดายโดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers ยังคงใช้พอยต์การ์ดจอมฉลาดดาริอุสกาแลนดวลกับจาเลนซักครับส่วนตัวชอบการเล่นของดาริอุสกาแลนมากกว่าครับ โดยผู้เล่นในตำแหน่งชูตติ้งการ์ดมือยิง สาม คะแนนยังคงเป็นเจ้าสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชลครับดวลกับ เค ซี พี เคนทาเวียสคาเวลโป๊ป ตำแหน่งนี้เจ้าบ้านก็ดูได้เปรียบทีมเยือนอยู่ดี ไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับทางด้านดีนเวดครับก็ได้ทั้งเกมรุกเกมรับโดยเฉพาะการยิงสามดวลกับแฟรงค์วากเนอร์วันนี้จะต้องเป็นแม่ทัพให้กับเมจิกครับตำแหน่งนี้แฟรงค์วากเนอร์ถือว่าดูดีกว่า ส่วน power forward ครับอีวานโมบลีครับก็ฉายาหอคอยคู่ร่วมกับจาเรตอาเลนจะได้ดวลกับโจนาธานไอแซคลงมาแทนเปาโลแบนเชโรตำแหน่งนี้คลิปแลนด์ได้เปรียบอยู่แล้วครับ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในเจ้าหัวฟูเจ้าพ่อวงในของลีกครับจาเรตอาเลนจะได้ดวลกับเวนเดลคาร์เทอร์จูเนียร์ส่วนตัวชอบการเล่นของเจ้าหัวฟูมากครับรีบาวได้เป็นกระบุงครับเกมที่แล้วรีบาวได้ถึง สิบเจ็ด ครั้ง ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บฝั่ง Cleveland Cavaliers ครับเป็นทางด้านแม็กซ์ สตรูทครับเจ็บบริเวณข้อเท้าน่าจะกลับมาได้ในเดือนธันวาคม ส่วนทางด้านเปาโลแบนเชโรครับตัวหลักนะฮะตัวเต็งของทางด้านออร์แลนโดเมจิกไม่สามารถลงสนามได้ครับ และก็น่าจะกลับมาได้ในต้นเดือนธันวาคมด้วยซ้ำครับก็น่าจะต้องพักหลายเกมครับ โดยผู้เล่นของ Cleveland Cavaliers ในวันนี้เจ้าบ้านประกอบไปด้วยไดรุส การ์แลนด์ โดโนแวน มิเชล ดีนเวด อีวาน โมบลีและจาเรต อัลเลน ส่วนออร์แลนโดเมจิกประกอบไปด้วยจาเลนซักครับ เคนทาเวียส คาเวลโป๊ป แฟรงค์ วากเนอร์ โจนาธาน ไอแซค เวนเดล คาร์เทอร์ จูเนียร์ Cleveland Cavaliers ลงเล่น ห้า เกมชนะรวดทั้ง ห้า เกม ส่วนออร์แลนโดเมจิกลงเล่น ห้า เกมเท่ากันครับ ชนะ สาม แพ้ไป สอง เกมครับ โดยการจับคู่ key matchup ดวลกันวันนี้ครับผมหยิบยกการปะทะกันระหว่างสไปเดอร์แมนโดโนแวนมิเชลครับดวลกับแฟรงค์วากเนอร์ครับ ในยามที่ออร์แลนโดเมจิกไม่มีเปาโลเบนเชโรก็น่าจะเป็นแฟรงค์วากเนอร์ที่ก้าวขึ้นมาเป็นแม่ทัพครับ ซึ่งในฤดูกาลนี้โดโนแวนมิเชล ยี่สิบสามจุดแปด แต้มต่อเกมครับเทียบกับแฟรงค์วากเนอร์ สิบเจ็ดจุดแปด แต้มต่อเกม ก็ห่างกันพอสมควรครับแต่ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ field goal ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ Cleveland Cavaliers เป็นทีมที่เล่นเกมรับได้อย่างดีเยี่ยมครับ rebound ใต้แป้นได้ดีมากโดยเฉพาะ defensive rebound ครับหอคอยคู่อย่างจาเรตอัลเลนและก็อีวานโมบรีครับเพราะฉะนั้นในเกมนี้ออร์แลนโดเมจิกไม่น่าจะเข้าใกล้ห่วงได้ครับและการขาดเปาโลแบนเชโรประสิทธิภาพในเกมรุกและการสร้างสกอร์ของทีมเยือนอย่างออร์แลนโดเมจิกน่าจะถดถอยลงไปมากครับวันนี้สกอร์รวม สองร้อยสิบเจ็ด ไม่น่าจะถึงยืนฝั่งต่ำครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ